นมาก ต้องเก็บตังค์ ขอสองตัวพอ
สองตัวคืออะไร
ขอหวย
ยังไม่ได้ฝันเลย
โอ้ย ฝันตลอดเลยเหรอ ฝันถึงเนส
พี่พี่เจริญสวัสดีค่ะ พี่เจริญสวัสดีค่ะ
พี่เจริญทูมิวสิก
อาพบ
เอา
แม่
แม่ไม่พอใจ บอกได้นะ
พี่พบสวัสดีค่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กลับปะเหรอ เอาทำไมกลับอ่ะ เอาเหรอ ไม่เรา เอาเหรอนึกว่าจะอยู่ต่อไง ไม่ เอา
รูปฉันแค่สักรูปนึงเรื่องถ่ายนะ
เมื่อวานก็ตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ไหม
มีเรียน
ใช่ไหมไม่เคยเราไม่เคย
เรียนแท็บเล็ต
วันนี้แหละ
นี่เลยนะ
ไม่ได้จับเลยจับจะแม่
คืออะไรเรียนแท็บเล็ต
ได้แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
แท็บเล็ตไง
แท็บเล็ตไง
ที่แปลว่ายา
ใช่ แท็บเล็ตอ่ะคล้ายๆ iPad อ่ะ
ยาแท็บเล็ต
iPad โน้ตโน้ตโน้ต
โน้ต โน้ต
หมายถึงต้องใช้อันนั้นเรียนเนี่ย
ใช้ในชื่อ แอปมาครับ
ไอ้ยะ
มีแอปเลยต้องไปเช็ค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 หน้าตึก ใครเจอ Wi-Fi ก็โชคดีไป ใครไม่เจอ Wi-Fi ก็ไม่ได้เช็คชื่อ
แอปปะคาร์เหรอ
มาค่ะ
หรือว่าแอปไม่ต้องเช็คชื่อเลย มาครับ
ค่ะ
ก็แชร์ Wi-Fi จากมือถือตัวเองอะแชร์ hotspot ไป
ไม่ใช่
แล้วน่าจริงจังขนาดนั้น
แมวตัวนี้อาฆาตมากเลย
บ้าได้ละรูปนึง
กลับบ้านได้ปะ
ไม่หรอกถ้า Wi-Fi อ่ะที่หลังเรากินข้าวหิวข้าว
จริงไหม
ถ่ายรูปยังอ่ะ
ไปแล้ว
กินได้หมดนะ หรือว่าพี่หิวข้าว
พี่หิว
ข้าวใช่ไหม